มีลูกคนเดียวว่าอยู่ในมุมตาย ผมไม่เงินเอา ส่งมาบ้านนะอาตมาก็ไปก้นชุมแพเลยโยม พาไปหาหลวงพ่อแม่หลวงพ่อพระครูพินิจเจ้าว่าอาตมากับพ่อไป ว่าที่มาเขาศพผมมีญาติจ้าคนที่ไหนหลวงพ่อ เออว่าเป็นยังแต่ว่าเผาหมดสวดไปมือสามมือแต่ตอนนั้นเราเริ่มยินข่าว มาฟังสวดนั้นมาแรกเขาเป็นโรคทึมเนี่ยโรคทึมในกุศลาเต็มไปหมดแม่นั่งใหม่เลย ผมเคยเห็นคนมาฟังศพเนี่ยลูกหลายคนนี้ตาบ้านสารในคนนี้ก็บ่มีคนประหลาดในที่หลวงพ่อ เนี่ยโยมเพราะว่าเขาก็ได้เรียกแล้วว่าศพนั้นจะมาจากไหน ถ้า ถือว่าเสียชีวิตเนี่ยเขาที่มาซอยกันเป็นประเพณีเลยนะถ้าไม่บริญญาตคนเลย จากพี่น้องก็มีแต่คนมีแต่แม่คนเดียวผมมีตำรวจที่บอกไปนะเดี๋ยวก็อาชีไปนะอาตมาก็ซอยไปสองพันซอยไปเนาะสงสารคนก็ ตอนเขาศพกันได้ นี่แหละเป็นถ้าเป็นประเพณีเนี่ยวัฒนธรรมแล้วมันง่ายเลยนะ ง่ายผมคือว่าเราเนี่ยประมาณสัก บ่ายโมงพอดีจุดปั๊บปุ๊บตึ้งขึ้นมาสูงสุดเลยลางไม้ยากยากเลยเนาะได้ยินใส่มาเบอร์สิบกิโลได้ยินกันมาเป็นประเพณีเพิ่น ฉะนั้นเฮากับพี่น้องในชุมชนเฮามาเอาแบบอันใดที่ได้กับซอยกันนี่สิล่ะอันนี้ก็เรียกแต่ ทางคณะสงฆ์กับซอย ญาติโยมหรืออะไรตอนที่ซอยได้ อำนวยความสะดวกให้เครื่องฟืนเครื่องไฟ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกให้ต่างๆฉะนั้นวันนี้ ในฐานะที่คุณพ่อสุขใจคุณแม่สมจิตได้สูญเสียบุตรชายไป อาตมาภาพในนามตัวแทนของคณะสงฆ์ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ดวงวิญญาณผู้ที่จากไปก็ขออำนาจ บุญกุศลที่คุณพ่ออมฤตอากโปงได้ทำมาตั้งแต่อดีตจนได้เสียชีวิตไปวันสุดท้ายให้เป็นตบะเดชะคณะปัจจัยพร้อมกับบุญกุศลที่บิดา มารดาภรรยาได้ประกอบกิจอุทิศนี้ส่งไปให้ดวงวิญญาณของท่านหากดวงวิญญาณของท่านจะล่องลอยอยู่แห่งหนตำบลใดก็ดีก็ขอให้มารับเอาข่าวสาร บุญกุศล หากดวงวิญญาณของท่านไม่ได้รู้ด้วยประการอะไรก็ตามก็ขอฝากไปถึงเทวบุตร เทวดาผู้มีหูทิพตาใส นำเอาข่าวสารการทำบุญนี้ไปบอกแก่ดวงวิญญาณของท่าน หากดวงวิญญาณของท่านได้รับความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากถึงสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ตามเจตนาของบิดามารดาและญาติโยมทุกท่านที่มาส่งสการวันนี้ทุกท่านด้วยเถิด ต่อไปญาติโยมตั้งใจสวด ละพรห้ามไม่กว่าน้ำไม่กว่าเนาะถ้าตั้งจิตตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลพร้อมเพรียงกัน อิทังโน ญาตินางโหตุ สุขิตาโหตุ ญาตโย ขอให้ญาติของข้าพเจ้า มีคุณพ่อ อมฤต อัครพงศ์ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล นี้ด้วยเถิดยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสังเอวเมวะอิโตตินัง เปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะโสยถา มณิโชติระโส ยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรค วินาศตุมาเต
เท
ภวัตวันตราย
โย
สุขี ติ ขายุโก วะอภิวัน
ทานัน
สี สเนจังพุทธาปจาย
ยิโน
ยะตา โล ธัมมา วัฏัง
ติอา
ยุวันโน สุขัง ภา
รา ทาสิเม
ภะกาสิเม ย